อืม พี่บัวครับทำอะไรครับผม
อันที่ครับนี่นะ
อ๋อครับครับครับแล้วจะจะหั่นพริกไปทำอะไรครับผมมีมืดมีดมืดมีดในมือพูดไม่ถูกเลย ทำอะไรครับเนี่ย หูไฟข้างหลังลุก เอ่อเราจะเอาพริกไปทำอะไรครับพี่ครับ
ต้มยำครับ
ต้มยำอ๋อครับ เราทำต้มยำกินนะฮะ ต้มยำอะไรครับ ต้มยำอกหัก ผัดผักแอบรัก ยัง
แต่ละมั้ง
เดี๋ยวเราจะใส่ซาวด์แทร็กไปนิดนึงนะครับ อ่า we are making making cooking ต้มยำ right โอ้โห
cooking ต้มยำฟิตนินอยู่เนาะ
อ่า
ฟิตนิน
<laughs> fish นิน fish นินอ๋อปลานิลโอเคต้มยำปลานิลโอเค <laughs> we have uh uh chili นะฮะ chili fresh chili and uh
ฟิตและแอนได
bergamot นี่ bergamot
ใบใบมะกรูดใบมะกรูด
bergamot นะครับ ใบมะกรูด bergamot and uh uh and the ข่า the ข่าข่าเรียกอะไรวะภาษาอังกฤษไปหาหาภาษาอังกฤษให้หน่อยดิข่าเรียกอะไรลืม จำได้แต่ขิง นะครับ ingredient นะครับ ingredient for ต้มยำ บัวขาว making ต้มยำนะครับ ตอนนี้ก็ prepare for ingredient นะครับ ครับนี่นะครับ ก็เดี๋ยว อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
พริกพริกครับพริก
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับผม ครับแหมต้มยำนะครับ หลังจากเมื่อกี้ที่เตรียมตัวกันมานะฮะ โอ้แล้ว
ตายเจ้า
เรากำลังทำอะไรครับพี่บัว
ใส่ปลาครับ
ปลาต้มปลานะ
วันนี้เรากินปลาอย่างเดียว
ครับ ครับผม <coughs> เมนูนี้คืออะไรนะครับ
เมนูนี้คือต้มหัวปลาช่อนครับโอ้ยต้มหัวปลานิลครับ
อืม อืม
ต้มเดียวหัวครับ เกลือเกลือ เกลือเกลือ โอ้เทียม โอ้อะไรวะเนี่ย เกลืออ๋อ โอ้ อะไรเกลือเฮ้ยเกลือ นี่คืออะไรโอ้ นี่คืออะไร เออเกลือเกลือ จบละ
ขอตัวช่วยนะครับตัวช่วย ตัวช่วยหน่อยครับ
เกลือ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 หมดเจ็ดปีมันอะไรครับ
นี่ครับ อันนี้อ่า ต้มยำปลานิลใช่ไหมครับ
ต้มยำกระทะปลานิลครับ
โอเค this is uh uh fish fish tom yum soup นี่ making by บัวขาว cooking อืม พร้อมทานแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ครับอื้อหือดูดูชิ้นเนื้อนะครับ
ต้มฟิชนิน
fish นิน
พร้อมแล้วที่จะต้องโต๊ะลุย
เอ่อ tom yum soup ใช่ไหมครับ อันนี้
ซุปปลานิลครับ
ปรุงสไตล์สุรินทร์นะครับ เอ่อ แถวนั้น ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าอะไรครับ ซุปอยู่แบบนี้ครับ มีไหม แพมขอซาวแท็กหน่อย ต้มยำปลานิลสุรินทร์เรียกว่าอะไร
สลอประดิน
สรอตรีนินนี่สรอตรีนินนะครับ นี่ดูสีน้ำซุปนะครับอื้อหือ แซ่บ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 พี่บัวลองชิมชิมชิมแล้วบอกรสชาติหน่อยครับ
มันมันไม่
โอ้โอ้ไม่ทันใจนะเทละ อืม
โอ้น้ำหมด
พี่บัวชิมแล้ว อธิบายรสชาติให้ฟังหน่อยครับ อืม
ของหนู
อืมอืม
อ้ายมันรสชาติแบบพอน้ำมันไหลแบบเข้าไปในลำไส้ผ่านลำคอลงไปเข้าไปในลำไส้น้ำรู้สึกแบบจืดนุ่มนวลแบบอบอุ่น เกี่ยวกับเครื่องปรุงนะครับมันรู้สึกแบบโล่งคอเข้าไปในแบบผ่านในตรงกระเดือกคอลงไปหน่อยนึงนะมันจะแบบปื๊ดมันก็จะไปแตกตรงแบบ
อืมอืม
หน้าอกอะครับมันปื๊ดทำให้เรารู้สึก มันรู้สึกถึงรสชาติที่แบบกลมกล่อมสุดยอดมากครับ
ทุก
เชฟเลย
โอ้สุดยอดครับ
กินตามได้นะ
ครับผม อืมนี่ครับ เชฟเรานะครับ
โอ้แซ่บ
แซ่บนะครับแซ่บอ้าวทุกคนทุกคนชิมชิมชิมหน่อยมาชิมชิมชิมนะครับ อันนี้ ลูกค้านะครับ รอชิมกันอยู่นะครับ มาลุมชิมกันหน่อยนะแล้ว อธิบายรสชาติกันหน่อยครับเป็นไงฮะ เป็นไงครับ นี่นะครับแต่ละคนรออยู่
จี๊ดจ๊าด
ยอดเลยครับ อืม
ลำขนาด
อืมลำให้ดูหน่อยฮะ ยัง
ลำแจ๊ะแจ๊ะ
เป็นไงครับเชฟ
อร่อยครับผมแบบแบบแบบครับนะครับนานๆบอสจะทาน
ภูมิใจกับเมนูนี้ไหมครับเชฟ
นิยามกับหม้อนี้ว่า
ชื่อเมนูขออีกครั้ง
สุดระเบิดโคตรต้มยำปลานิลครับ